มาดูรถครอบครัว 6 คัน ในนั้นมีตู้ 1 คันครับ เบาะน่าจะครบครับ ใครสนใจมองหาตามเข้าไปดูในคลิปครับ มาเปิดฉากเริ่มต้นด้วย Toyota Sport Rider ปี 1999 กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสวย ขับใช้งานได้ปกติ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปี 69 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เยอะอยู่ ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถกันดูอีกทีหนึ่งครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 89,000 บาทครับ ก็ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารแล้วก็ต่อรองซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถกันนั่นแหละครับ จะให้ดีก็คือมีช่างไปดูด้วยก็จะเป็นการดีครับ คันนี้อยู่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาโคราชครับ ใครอยู่ใกล้แถวนั้นสนใจก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Sport Rider กันอีกคันครับ คันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ เอามาให้เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้ แล้วก็เป็นทางเลือกเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลเหมือนกันนะครับ เกียร์ธรรมดา รถสวยพร้อมใช้ สีสวย แอร์เย็น ขับดีขับไกลสบาย ภาษีไม่ขาดเล่มครบ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพภายในก็มีไม่เยอะเหมือนกันครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูรายละเอียดต่างๆของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่ม แล้วก็ค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 79,000 บาทครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารต่อรองหน้ารถครับ แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ รถอยู่ตัวเมืองกาญจนบุรีครับคันนี้ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นก็แวะไปดูรถครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วนะครับ อยู่ในคลิปครับ Honda Stream 2.0 รถปี 2003 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 iVTEC เกียร์ออโต้ สีดำทำมาใหม่สวยเงาวิ้งวิ้ง ภายในสวยสะอาด เบาะกำมะหยี่ เบาะหลังพับสไลด์ได้ ล้อขอบ 18 BBS สวยมากๆ บอดี้สวยเดิม ชุดแต่งมูเจน Japan รอบคัน สปอยเลอร์บน LED ญี่ปุ่น ปลายท่อสแตนเลส หน้าจอ Android ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รายละเอียดอย่างอื่นก็ลองโทรไปสอบถามกันดูครับ ขอวิดีโอคอลไปในตัวด้วยครับ แล้วก็ขอดูเล่มด้วยนะครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ลองเช็คดูครับ ดูให้ละเอียด เสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปดูรถตัวจริงตรวจสอบให้เรียบร้อย ทั้งรถทั้งเอกสาร ต่อรองราคากันที่หน้ารถนั่นแหละครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 125,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นครับ ราคาก็จะดูแรงไปนิดนึงนะครับ ก็ลองต่อรองกันดูครับ คันนี้อยู่พระราม 2 ถนนเลียบทางด่วนทุ่งครุกรุงเทพมหานคร ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูรถตู้กันบ้างครับ เป็นคันสุดท้ายครับของคลิปนี้ เป็นรถตู้ Toyota หัวจรวดหลังคาสูง รถปี 1993 เครื่องยนต์ 2L 2,500 cc ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นเจี๊ยบ คลาสสิกช่วงสั้นครับคันนี้ขับทางไกลได้สบาย ภาษีปี 68 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ดังนั้นขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ขอดูเล่มครับ ดูจากรูปแล้วเบาะคนขับก็คงจะต้องปรับปรุงกันหน่อยนะครับ หาผ้าหุ้มเบาะมาใส่ทำใหม่ ซื้อใหม่มือสองก็ลองพิจารณาดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 74,000 บาทครับท่านไหนสนใจแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูครับ ช่วงบอกทริค ทริคครั้งนี้จะมาพูดถึงการเลือกซื้อยางรถยนต์มือสองกันครับ เพราะผมเชื่อได้ว่าคนที่ซื้อรถมือสองโดยเฉพาะราคาหลักหมื่น จะเจอเรื่องของยางรถยนต์ที่เสื่อมสภาพใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นมันจึงต้องเปลี่ยน และการที่จะเปลี่ยนเราก็คงจะประหยัดอีกเช่นเดิมก็คือคงจะไม่ได้ซื้อยางใหม่กันซะส่วนใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาในการเลือกซื้อยางรถยนต์มือสองเนี่ย หลักๆมี2เรื่องครับ อย่างแรกครับ ซื้อจากร้านที่มีความน่าเชื่อถือครับ เช็คตรวจสอบเอาในอินเทอร์เน็ตครับ ไปหาข้อมูลดูว่าร้านไหนแถวบ้านเราที่มีร้านขายยางมือสองที่น่าเชื่อถือ อันนี้คิดว่าคงจะหากันได้นะครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือตรวจสอบยางกันให้ดีๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปีผลิต ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะดูเป็นอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแล้ว วันไหนที่มีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มๆให้ดูเลยครับว่าการตรวจสอบยางเนี่ยจะตรวจสอบยังไงตรวจสอบอะไรบ้าง แล้วก็มีรูปประกอบมีวิดีโอประกอบอะไรก็สุดแล้วแต่ที่จะหาวัตถุดิบได้ครับ แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะพูดให้ฟังกันคร่าวๆก่อนครับ นอกจากดูเรื่องของปีผลิตแล้วนะครับ ก็ยังต้องดูสภาพของยางเรื่องของความลึกดอกยาง ต้องมากกว่า 1.6 มิลลิเมตร อันนี้คือมาตรฐานที่เขาว่ากันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปซื้อยางนะครับ ผมขอแนะนำเลยครับว่าพกไม้บรรทัดเล็กไปครับ ถ้ามันลึกไม่เยอะเท่ามาตรฐานนี้ไม่เยอะเกินกว่านี้ ก็อย่าเลือกเส้นนั้นครับ หรือไม่บางคนเขาใช้เหรียญครับ เหรียญบาทเนี่ยครับ เหรียญบาทเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยครับ เอาลงไปแหย่ในร่อง แล้วก็ดูว่ามันเหลืออยู่เยอะไหม อันนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ผมว่าหรืออาจจะมองดูได้ครับว่ามันหย่อนแล้วมันลงไปลึกได้แค่ไหน หรือว่าเหรียญมันแทบจะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว ก็ประเมินเอาครับ จริงๆแล้วยางรถยนต์นะมันจะมีตัวชี้บอกความลึกของดอกยางนะครับ ซึ่งเป็นสันเล็กๆที่อยู่บนล็อกที่อยู่บนระหว่างรอยต่อของร่องดอกยางครับ จะสังเกตว่าไอ้ขีดอย่างเงี้ยมันมีมาไว้ทำไม มันมีมาไว้บอกว่าถ้าเราวิ่งไปเยอะๆแล้วยางมันสึก ไอ้ดอกพวกนี้มันจะหาย ก็แสดงว่ามันตื้นลงตื้นลง ร่องมันจะตื้นลงตื้นลงตื้นลงนะครับ ถ้ามันดอกยางถ้าขีดพวกนี้หายไปเลย แสดงว่าต้องเปลี่ยนยางรถยนต์แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องดูก็คือสภาพของยางครับ มีการซ่อมแซมมาหรือไม่ มีการปะมาหรือไม่ ก็ลองดูให้ละเอียดนะครับ ไปซื้อ4เส้นก็คงจะต้องดูรายละเอียดทั้ง4เส้นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจคนขายครับ ว่าโอ้เขี้ยวนะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำครับ แล้วเขาควรจะต้องให้เราทำถ้าเขามีความจริงใจนะครับ แก้มยางมีรอยแตกรอยฉีกหรือไม่ ถ้ามี ข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่ายางมีลักษณะของการบวมหรือมีการผิดรูปหรือเปล่า ก็พยายามสังเกตกันให้ดีครับ ไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสสามารถเลือกซื้อยางที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคาได้นะครับ ที่ต้องเอามาพูดถึงอีก เพราะว่าตอนนี้ผมก็จะพยายามย้ำเตือนเรื่องของยางรถยนต์ครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน ดังนั้นว่าถ้าหากว่าเรามียางรถยนต์ที่ไม่เหมาะในการขับขี่โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แล้วมันก็จะทำให้เกิดการสูญเสียของทรัพย์สินแม้กระทั่งชีวิตนะครับ ดังนั้นว่าอย่าได้ประมาทครับ ความประมาทเป็นสิ่งที่ไม่เกิดผลดีกับใครทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ